John 12:24 to verse 26. I'm only going to read in the verse 24.
ยอห์นบทที่12 ข้อที่ 20
Truly, truly, I say to you, unless a grain of wheat falls into the earth and dies, it remains alone. But if it dies, it bears much fruit.
เราบอกความจริงกับพวกท่านว่าถ้าเมล็ดข้าวไม่ได้ตกลงดินและตายไปก็จะคงอยู่เมล็ดเดียวแต่ถ้าตายไปแล้วก็จะงอกขึ้นเกิดผลมาก
The seed must die.
เมล็ดข้าวต้องตาย
So when you start to know that God is inside of you,
ดังนั้นเวลาที่พวกคุณเริ่มจะเข้าใจและรู้แล้วว่าพระเจ้าอยู่ในตัวพวกคุณ
and you know that your flesh want to drink,
แล้วพวกคุณรู้ว่าเนื้อหนังของคุณเนี่ยต้องการไปดื่มเหล้า
but the Spirit of God said, don't drink,
แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์บอกว่าอย่าไปเลย
don't hurt yourself.
อย่าทำร้ายตัวเอง
I love you so much.
เรารักเจ้าเหลือเกิน
You are so valuable into my eyes.
เจ้าเป็นสิ่งที่มีค่าเหลือ เกินในสายตาของเรา
You are the apple of my eyes.
เจ้าเป็นแก้วตาดวงใจของเรา
And the soul of God say like, don't do that.
แล้วความคิดของพระเจ้าก็จะบอกเราว่าอย่าทำบาป
So when you start to obey, you are pretty much die to your old self.
ดังนั้นพอเราเริ่มที่จะเชื่อฟังพระองค์มันก็เหมือนกับว่าเรานะเริ่มที่จะตายต่อตัวเองแล้ว
A Christian can never bear much fruit until the moment where you made decision to die.
คริสเตียนไม่สามารถที่จะเกิดผลอย่างมากมายได้ยกเว้นแต่ว่าเขายอมตัดสิน ใจที่จะตายต่อ
If you made decision to die to your old living way,
ตัวเอง หากคุณตัดสินใจที่จะตายต่อวิถีชีวิตเก่าของตัวเอง
there's going to be a kingdom of heaven take place in your heart, in your life.
ก็จะมีอาณาจักรของสวรรค์อยู่ภายในชีวิตของคุณ ภายในหัวใจของคุณ
Can you lift your hand and say, I die,
ให้ทุกคนยกมือขึ้นสูงๆแล้วพูดว่าเราตาย
but Christ lives in us.
แต่พระคริสต์ทรงเป็นอยู่ในเรา
Can you say amen?
ให้ทุกคนพูดว่าเอเมน
Can you say amen?
เอเมน